อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเพื่อนๆ พบกับชาอีกแล้วนะคะ Admin Cha นะคะ แอดมินกลุ่มของอร่อยๆนราธิวาสนะคะ วันนี้นะคะ จะมีเมนูมาแนะนำนะคะ ซึ่งเท่าที่ชิมมาแล้วก็คืออร่อยมากนะคะ ก็เลยอยากจะมารีวิวนะคะเผื่อเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือลูกชิ้นอืมก็คือลูกชิ้นลูกชิ้นย่างนะคะ เป็นลูกชิ้นลูกชิ้นย่างเตาถ่านนะคะ แต่ที่เด็ดของเขาก็คืออยู่ตรงน้ำจิ้มของเขานะคะ ก็คือนี่นะคะ ก็คือชาสั่งมาแบบเป็นรวมๆนะคะ แล้วก็ให้ทางร้านเขาหั่นมาให้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะแบบมีรวมๆแบบนี้นะคะ ลูกชิ้นอาจจะธรรมดานะคะ หาซื้อที่ไหนก็ได้นะคะ ก็ ซื้อมาหลายอย่างนะคะ เพราะว่าชาลีฟก็ชอบทานนะคะ ก็จะมาเป็นแพคเกจจิ้งแบบนี้นะคะ มาส่งที่บ้านเนาะ ก็จะมีแหนมเนื้อแหนมปลาอะไรแบบนี้นะคะ แต่ทีเด็ดของเขานะคะ อยู่ตรงน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มอยู่สามแบบนะคะ น้ำจิ้มแบบแรกนะคะ นี่นะคะ นี่เลย นี่คือน้ำจิ้มหวานของเขานะคะ อันนี้คือน้ำจิ้มหวานนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบเด็กๆนะคะ ทานได้นะคะ ไม่เผ็ดนะคะ ก็คือจะทำกับมะขามเปียกเป็นหลักนะคะ แต่ไม่ได้แบบเปรี้ยวปี๊ดไปเลยแบบนี้นะคะ ก็คือแบบรสชาติอร่อยอะค่ะ และอันที่สองนะคะ นี่เลย เป็น น้ำจิ้มพริกสดนะคะ ก็จะมีความเผ็ดกลางๆนะคะ คือใครที่ชอบทานเผ็ดน้อยๆ แนะนำตัวนี้นะคะ นี่ และตัวเด็ด น้ำจิ้มพริกแห้งนะคะ นี่เลย เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ไม่แน่ใจเห็นไหม อร่อยมากนะคะ ก็คือ อยากแนะนำนะคะ นี่ เขาก็จะส่งนะคะ ห้าสิบบาทขึ้นไปส่ง ทั่วนราธิวาสนะคะ ในเขตอำเภอเมืองนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันว่าอร่อยขนาดไหน นี่นะคะ ชาชอบเป็นพิเศษเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม เอ่อ พริกแห้งนะคะ อันนี้นะ อร่อยมากเพื่อนๆ เดี๋ยว ต้องอีกสักชิ้นหนึ่ง ตอนนี้แอบชาลิฟกินอยู่นะ ลงมาเห็นแล้วเดี๋ยวแบบ ไม่ทัน อันนี้น้ำจิ้มพริกสดนะคะ อร่อย เพื่อนๆลองไปซื้อกันนะคะ สามารถไปสั่งซื้อได้ในกลุ่มของอร่อยๆนราธิวาสนะคะ หรือไม่ก็ทักเฟซแม่ค้านะคะ Facebook irin Ira นะคะ อยากบอกว่า อร่อยจริง confirm ก็มีหลายอย่างนะคะ มีตั้งแต่ราคา ห้าบาท สิบบาทนะคะ แล้วก็ สิบห้าบาทนะคะ แต่ละอย่างนะคะ ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ แต่น้ำจิ้ม เด็ดจริงอะไรจริง confirm ไปลองหาซื้อได้นะคะ จะขายเฉพาะวันหยุดนะคะ ถ้ายังไงก็ เดี๋ยวจะอ่าแท็กแม่ค้านะคะ เผื่อว่าใครสนใจแล้วก็สามารถสั่งได้นะคะ แต่แบบว่า อร่อยมากจริงๆนะเพื่อนๆ ไปหาซื้อกัน อร่อยเปรี้ยวเผ็ดกำลังดีเลยนะคะ ไม่ได้แบบเปรี้ยวโดดหรือว่าหวานโดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับส่วนตัวชานะคะ ชา อร่อยค่ะ แล้วก็ มั่นใจเต็มที่นะคะ ก็คือแม่ค้ามุสลิมนะคะฮาลาลนะคะ สะอาดนะคะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงเพื่อนๆอยากจะทานนะคะ ก็สั่งกันได้นะคะ ก็เท่าที่ชาชิมแล้ว อร่อยมากค่ะ ผ่าน ถ้ายังไงก็เดี๋ยวก็มาเจอกับชาอีกทีหนึ่งนะคะเออลองติดตามดูนะคะว่าเผื่อว่าชาต่อต่อไปชาจะแนะนำร้านไหนอีกนะคะ ตอนนี้เราอาจจะอาจจะเห็นหน้าชาบ่อยขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแนวบ้าง เปลี่ยนมาเป็นรีวิวแนววิดีโอบ้างนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะได้แบบเห็นเป็นรูปภาพแล้วแบบมันจะ มันจะแบบว่าน่าน่าซื้อมากกว่าการเป็นรูปภาพอย่างเดียวนะคะ ถ้ายังไงก็ใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าในช่อง YouTube ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ Terima kasih ค่ะ Assalamualaikum.